เปิดสตอรี่สุดท้ายบีม ปภังกร เพิ่งโพสต์คลิปนี้ก่อนเกิดเหตุไม่คาดฝัน ถือเป็นข่าวเศร้าล่าสุดที่ช็อกความรู้สึกแฟนๆไม่น้อย กับการจากไปไม่มีวันกลับของนักแสดงดาวรุ่ง ที่มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีอย่างบีมปภังกร ที่สร้างผลงาน masterpiece มาแล้วใน original series โดย Netflix เรื่องแรกของไทยอย่างเคว้ง The Stranded ซึ่งทางญาติและครอบครัวแจ้งว่านักแสดงหนุ่มนอนหลับไปเฉยๆ ปลุกไม่ตื่นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่กู้ชีพไม่สำเร็จ ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตโดยละเอียดยังไม่มีการเปิดเผย ซึ่งทางนี้หลังเข้าไปตรวจเช็คอินสตาแกรมของเจ้าตัวที่ The Beam Miss Here พบว่าเมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมา บีมเพิ่งอัปเดตอินสตาแกรมสตอรี่เป็นคลิปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆออกกำลังกายเรียกเหงื่ออย่างสนุกสนาน ไม่มีทีท่าว่าเพียงไม่ถึงข้ามวันจะมีข่าวเศร้าตามมา ว่าเจ้าตัวจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ